ดีค่ะ
ครับ โอ้ย เป็นจังไดน้อ เมื่อยหลาย
เมื่อยหลาย โอ้ย หลายแนวหลายอย่างเนาะ จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดงานหลายอย่างอะ จ้า
หวยลาวเมื่อคืนก็แตกสนั่นหวั่นไหวทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ เพื่อนบ้านน่ะ
ครับ มันเข้าไหม มันเริ่มเข้าแล้ว มันเข้าแต่ 91 พุ้นมา
อุ้ย ผู้ใดสนใจเพื่อนบ้านไอดีไลน์เด้อ ปักให้อยู่เด้อในคลิปนี่เป็นคลิปของเซียนหนองคาย ผู้ใดอยากได้เพื่อนบ้านเนาะ
ครับ ก็ลงให้อยู่ในกลุ่มก็ลงให้อยู่
โอ้ ค่ะ แสดงว่ามีโชคมีหมานอยู่ตัวกะซั่น
วิ่ง 2 กับ 6 สามหน้ามันเข้าบ่เข้าเฮ็ดจังได๋ เข้าเบิดเลย
จ้า โอ้ ไปแก้มือเพื่อนบ้านเด้อ ผู้ใดทั้งว่ารัฐบาลไทยเฮา โอ้ย หลุดคักหลุดแน่เนาะ
หลุดจนบ่มีฮอดเสีย
เสียดาย เสียดายคัก อัน 289 แหม คันเฮากลับหัวลงก็สิหมานอยู่เด้เนาะ ตัดให้ 29 แหม โค้งสุดท้ายแหม ก็บ่ได้กลับหัว
ฝันก็บ่แม่นว่าสิเป็นเลขเป็นเบอร์เนี่ยก็บ่พอสิเป็นเนาะ
อ้าว
จักว่าแนวใด
เอา บ่เป็นหยังดอก ตามสูตรคำนวณ
พอสิมองเห็นก็เก่าอยู่มื้อนี้
งวดนี้ตามต่อเฮาคือเก่านั่นละ เป็นแนวทางเนาะ สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด ให้เอฟซีพิจารณาเอาเนาะค่ะเซียน
ครับ
จ้า เอาชุดบนไปก่อนเฮา แล้วค่อยว่ากันเนาะ
ครับ ครับ ครับ
จ้า จ้า เอาปล่อยๆ ให้เอฟซีไปหาจับจอบซ้อมไว้ชุดบนเนี่ย
เลขในตารางเนาะ
จ้า เลขในตารางเฮานั่นล่ะ จ้า
ครับ เอาไป
เอาจ้า ได้เลย ตามต่อ
เอาเลขในตารางแถวบน
จ้า
6 7 5
มี 6 มี 7 มี 5 จ้ะ
ครับ แถวล่างก็มี 4 มี 1 มี 0
มี 4 มี 1 มี 0 จ้ะ
ครับ วันนี้มีหลักร้อยพร้อม
ค่ะ จ้ะ
หลักร้อยก็ 3 กับ 2 เน้นที่ 3
หลักร้อยไปที่ 3 กับ 2 โอ้ บัก 3 มันสิมาอีกแล้วตัวนี้
ครับ
จ้ะ
เอาเลขวิ่งเข้ามาเนี่ย
จ้ะ
วิ่งไป 6 กับ 7 เน้น 6
วิ่งไปที่ 6 กับ 7 เน้นไปที่ 6 เด้อค่ะ
จับคู่หลัก 7 ก่อน 74 71 70
74 71 70
หลัก 6 กะ 61 60 63
61 60 63 ค่ะ
สามตัวสี่หางเหมือนเดิม
จ้า
ตอนนี้ก็ 361
361
314
314 คือ 341 314 เห็นบ่
14 14 1 อยู่กลาง
314 จ้ะ
เพราะว่า 3 เป็นหลักร้อยเด้
จ้ะ
306
306
307
307 จ้ะ
ที่เร่งๆไว้เนาะ จ้ะ เบิ่งเด้อ 316 กับ 314 นี่เด้อ เอาเลย เอาเลย ไผเอาได้
ไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้ก่อนเนาะ
ครับ
หลัก
เลขมันสิออก จ้ะ เลขมันสิออกลักษณะแบบนี้
ค่ะ โอ้ แสดงว่า 6 นี่มันสิแล่นขึ้นบนตัวนี้
ครับ 6 แล่นขึ้นบน
แต่ว่า 3 ยังอยู่หลักร้อยคือเก่า
ครับ เอาสองตัวขีด 6 61 60
61 60
70
70
ครับ ผมมัก ผมก็เลยว่ามันเป็น 1 เป็น 0 ก็เลยกันไว้จังซี่นะ
ค่ะ ก็เลยกันให้เบิ่ง ให้เอฟซีจอบเบิ่ง แต่ว่าเบิ่งแล้วเลขก็บ่หนีกันไกลเด้เนาะ กับงวดก่อนเนาะ เลขในตารางเนาะ มี 1 มี 4 มี 1 มี 4 มี 0 คือกัน
มันแล้วแต่มันมีความแฮง งวดนี้มันความแฮงของ 7 ของ 1 ของ 6 แฮง
ค่ะ
ถ้าเบิ่งโลด ถ้ามันเป็นคือความคิดน่ะ
จ้ะ
บ่ออก 13 กับ 14 ถ้าเบิ่งเด้อ
โอ้ 13 เลขก็ขี้ฮ้ายเติบอยู่เด้ ออก 14
ขี้ฮ้าย ขี้ฮ้าย ขี้ฮ้าย
คันออก 14 ยังสิพอได้กินอยู่เด้ ว่าหั้นออก 24 งวดนี้สิออก 14 บ่ หรือจั่งใด
มันก็ 314 นี่แหละ
ค่ะ ไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เนาะ ถ้าแม่นจั่งใดก็ได้ เพราะว่าลุ้นสามตัวท้ายนำเนาะค่ะ
เพราะว่าตัวนี้อันบนกับล่างชนอยู่ ชนหลายคู่อยู่ ชนอยู่สามคู่
โอ้ แสดงว่ามีเฮตัวนี้ คันบนล่างชนกันนี่
ครับ ครับ ปนเปได้เลย พี่น้องเอาสองตัวนี่ไปจับเอาเลยนี่ ได้อยู่
อัน
ชนกันอยู่
งวดว่าหั้นเอาให้ 9 เนาะ มา 6 เนาะ กลับหัวเนาะ 29 ออก 26 เนาะ ให้ตูแหม โอ้ย เลขล่าง ไปจั่งซั่น เสียดายหลาย เอ้า ก็บ่เป็นหยัง สู้ต่อ เลือดนักสู้ของมันมักเนาะ จ้ะ
มันมา มันมาทางนี้แล้วเด้ เฮ็ดจั่งใด
แม่นอยู่ค่ะ ก็รอเลขล่าง แต่ว่าอันท่านแม่นผู้ใดเนาะค่ะ สนใจเพื่อนบ้านก็สามารถแอดไอดีไลน์เนาะ เดี๋ยวสิปักไอดีไลน์ให้นั่นล่ะ คือเก่า ให้
ครับ ครับ
ทักทายไปทางเซียนโดยตรง คันจั่งใดก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ จ้ะ เอา จั่งใดก็ให้โชคให้หมาน บ่รบกวน พักผ่อนหลายๆ เด้อค่ะ อากาศก็แฮงร้อน ฝนก็บ่ค่อยตกทางพี้ ทางพุ้นตกบ่ฝนน่ะ
ครึ้มอยู่ แต่ว่ามุงหลังคา โอ้ย ฝนตกข้างหัวซะเนาะ
แต่บ่ตก
บ่ตก บ่ตก
โอ้ ค่ะ เอ้า จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้า คือเลขล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
จ้า ค่ะ ค่ะ เอา รักษาสุขภาพค่ะเซียน ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวสาวนาจะทวนตัวเลขทางเซียนหนองคายให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ เอา คือเขียนวันที่ เดี๋ยวแป๊บ เขียนวันที่ก่อนจ้ะ เอาค่ะ เขียนวันที่ให้แล้วจ้ะ เซียนหนองคายในงวดวันที่ 1 สิงหา 68 เด้อจ้ะ เลขในตารางมี 6 มี 7 มี 5 แถวด้านล่างมี 4 มี 1 มี 0 งวดนี้ให้หลักร้อยพร้อม หลักร้อยมี 3 กับ 2 จ้ะ หลักร้อยมี 3 กับ 2 แล้วก็วิ่ง 6 กับ 7 เน้นไปที่ 6 หลักร้อยเน้นไปที่ 3 74 71 70 61 60 63 เน้นไปให้ที่ 70 61 แล้วก็ 60 จ้ะ สามตัว 361 314 306 307 ประมาณนี้ เอาให้เบิ่งงวดว่างหัน งวดว่างหันหลุดพี่น้อง หลุดฮอดเลขในตารางจ้ะ นี่ หลุดคักหลุดแน่ค่ะ ในตารางบ่เข้าเลย เลขวิ่งก็บ่เข้า แต่ว่าเลขล่างเพิ่นนี่ งวดว่างหันเลขล่างให้เบิ่งจ้ะ เพิ่นให้ 92 เนาะ ให้ 29 ออก 26 62 พี่น้อง นี่โค้งสุดท้ายเพิ่นนี่คือเลขวิ่ง เลขที่เพิ่นฝันจ้ะ นี่ ตัดให้ 29 ออก 26 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อ้าว บ่เป็นหยังค่ะ หลุดก็คือหลุดเนาะค่ะ แนวทางมีสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด สาวนาก็หยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใดเห็นคลิปนี้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า เอา เดี๋ยวใส่แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอเอาจ้า เดี๋ยวรอเลขล่างเด้อค่ะ เลขล่างยังบ่มา ถ้าเลขมาล่างมาจังใด เดี๋ยวสาวนาสิฟ้าวหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน อันนี้เป็นชุดบนจ้ะ เอารวยๆ ปังๆ ค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า